เอามะพร้าวที่เราขูดนะ ไป นึ่งนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็น DIY การนึ่งแบบเลิศๆ เราก็จะเอาแป้งข้าวเหนียวนะคะ เทใส่ในภาชนะที่เราจะเอามานวดแป้งนะ ประมาณ 100 กรัมค่ะ อุ๊ยเกินมา2ไม่เป็นไรละค่ะ <laughs> เราก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ ไปทีละนิดประมาณ 100 มิล แต่เราก็จะแบ่งใส่แล้วเราก็ นวดแป้งนะคะ เราก็นวด แป้งมันให้เข้าที่นะคะ แล้วเราก็จะ มาทำไส้กัน แล้วก็จะหั่น น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ให้เป็นอุ๊ยมันจะชิ้นเล็กเกินไป ให้มันเป็นลูกเต๋าใหญ่ๆหน่อย แต่ก็ใหญ่ๆมาก เพราะว่าถ้าเรายิ่งทำใหญ่ แป้งเราก็ต้องยิ่งลูกใหญ่กว่า อันนี้คือแบ่งแป้งเป็น4ส่วนเท่าๆกันเพื่อจะมาผสมสีนะคะ เราก็จะมาผสมสีกันก่อน นี่คือสีฟ้านะคะ เราก็จะใส่ไปนิดนึง เพื่อจะทำให้มันเป็นสีพาสเทล เราก็นวด เรามาเจอกันที่ทำผสมสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ผสมสีเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาแป้งพวกนี้เอาไปใส่ไส้นะคะ เราก็จะมาทำไส้กัน เราก็จะเอาแป้งนะคะ ปั้นแล้วก็ทำให้มันเป็นแผ่นอย่างนี้ แล้วเราก็เอาไส้คืออันนี้นะคะ เข้าไปอย่างนี้ แล้วเราก็ปั้นให้มันเป็นลูกกลมๆ แล้วก็ทำทุกๆอัน แล้วเราก็จะมาเริ่มทำกันเลย Let's go! นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปั้นเป็นลูกนี้ แล้วเดี๋ยวไปต้มน้ำแล้วก็ให้รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยเอาอันนี้ไปต้มนะคะ ไปอย่างเงี้ยก่อนไม่ตักน้ำให้แม่ เราก็เอาอันนี้ใส่ลงไปนะคะ เราก็จะมีวิธีดูถ้า วิธีดูให้มันสุกนะคะ ถ้าก็จะเนื้อขนมโคมันก็จะลอยตัวขึ้นมา ก็คือแสดงว่าแป้งมันสุกแล้ว แต่รอให้มันสุกค่ะ นะคะ อันนี้คือเนื้อแป้งมันลอยตัวขึ้นมาแล้วก็แสดงว่ามันสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอา ไปคลุกกับมะพร้าวที่เราขูดแล้วก็นึ่งไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาคลุกนะคะ คลุกเบาๆไม่ต้องคลุกแรงนะคะ